จากกรณีการนำพาเด็กไร้สัญชาติ 126 คนเข้าเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 6 จังหวัดอ่างทอง ซึ่งทางการไทยได้ผลักดันเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ออกนอกราชอาณาจักร และดำเนินคดีกับผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู เรื่องนี้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนเดินหน้าเรียกร้องความเป็นธรรม โดยยืนยันทำตามระเบียบราชการเพื่อช่วยเหลือเด็กทุกขั้นตอน โดยสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ยื่นมือเข้าให้ความช่วยเหลือ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนนะครับวันนี้พบกับผมธีรเดชงามเหลือนะครับ
และดิฉันธิดารัตน์อนันตรกิติค่ะ
ถึงช่วงเวลานะครับในการสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคมนะครับเราคือสื่อสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทยครับรายการสถานีประชาชนวันหนึ่งนะหากว่าคุณเกิดความทุกข์เดือดร้อนนะฮะไม่ได้รับความเป็นธรรมให้นึกถึงรายการนี้ไว้สามารถแจ้งพวกเรามาได้ครับเราจะไปช่วยคลี่คลายปัญหานะครับ
หมายเลขโทรศัพท์นี้ช่วยคุณได้ค่ะ 027902111 จันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ อีกหนึ่งช่องทางคือผ่านทางช่องทางไลน์นะคะ LINE ID @ ร้องทุกไทย PBS คุณเองสามารถส่งได้ทั้งรูปภาพคลิปวิดีโอเข้ามาเป็นหลักฐานนะคะ สถานีประชาชนเผยแพร่เนื้อหาค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ
สำหรับเด็กฝึกงานใครที่กำลังแบบหาลู่ทาง
ค่ะ
มาศึกษามาฝึกเนี่ยที่นี่เปิดอยู่
ที่นี่เปิดอยู่ค่ะ ขอเพียงแค่คุณรักการข่าวอยากทำงานเป็นเน้นคุณภาพนะคะ พี่ๆพร้อมมากๆในการฝึกฝนน้องๆ ขอน้องๆนักศึกษาที่เรียนสายนิเทศศาสตร์หรือว่าสายสื่อสารมวลชน หรือว่าคณะที่เกี่ยวข้องสามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะคะ ที่รายการไทย PBS แล้วก็ร้องทุกข์ไทย PBS สถานีประชาชนค่ะ
ไปถ่ายเอกสารมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะของเราไม่มีฮะให้ทำจริงนะฮะลงทำข่าวจริงนะครับแล้วเดี๋ยวมีเพจ Facebook ของสถานีประชาชนเนี่ยคุณมีผลงานเมื่อไหร่เดี๋ยวทางบรรณาธิการจะให้โอกาสคุณออกอย่างแน่นอน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเนี่ยคนข้างๆผมนี่นะ
เคยเป็นเด็กฝึกงานมาก่อน
นี่มาจัดรายการแล้วนะครับ
ที่นี่ให้โอกาสเสมอนะคะ
ฝันให้ไกลไปถึงครับนี่คือพื้นที่การเรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลงด้วยนะฮะ มาถึงช่วงหลังอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราต้องสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคมครับมีประเด็นหนึ่งที่ว่าเป็นข่าวโด่งดังเลยนะเกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าทางการไทยเนี่ยมีการผลักดันเป็นเด็กนักเรียนไร้สัญชาติ120กว่าคนเนี่ยให้ออกนอกราชอาณาจักรไม่พอนะครับคือว่ายังมีการดำเนินคดีกับอดีตผู้อำนวยการฝ่ายปกครองคณะครูด้วยแต่ทีนี้คือว่าทางด้านของอดีตผู้อำนวยการเองเขายืนยันว่าเขาทำตามระเบียบของราชการและมีเจตนาที่ดีที่จะช่วยเหลือเด็กฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นครับมีหน่วยงานหนึ่งที่ถือว่าเป็นทางออกแล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นั่นคือสภาทนายความครับเรื่องนี้จะมีทางออกอย่างไรติดตามจากรายงานนะครับ
ไหนจะลูกเรา ครอบครัวเรา แล้วก็ เด็กๆทั้ง126คนที่ เขาผลักดันออกไปทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกับเด็กๆแล้วเขาก็พยายามที่จะถามว่าผอ.หนูจะได้กลับไปเรียนไหม เมื่อไหร่จะได้กลับ
นี่เป็นจังหวะที่นางกัลยาทาสมอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 6 บอกความรู้สึกโดยยืนยันมีเจตนาที่ดีที่ต้องการให้เด็กกลุ่มชาติพันธุ์ไร้สัญชาติได้เรียนหนังสือซึ่งตอนนี้เด็กนักเรียนทั้ง 126 คนส่วนหนึ่งถูกผลักดันกลับไปฝั่งประเทศเมียนมาที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์อาคาเหลืออีก 4 คนที่ยังติดต่อผู้ปกครองมารับไม่ได้ต้องอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว ขณะที่ตนเองครูผู้ช่วยภารโรงและผู้ใหญ่บ้านรวม 5 คนต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาพาคนต่างด้าวเข้าเมืองตามพรบคนเข้าเมืองมีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาท และข้อหาให้ที่พักพิงแก่เด็กอีกด้วยจึงต้องร้องขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ นางกัลยาบอกว่าที่ผ่านมาโรงเรียนแห่งนี้รับเด็กไร้สัญชาติเข้าเรียนติดต่อกันมาหลายปีครั้งละประมาณ 40 คนโดยได้เงินอุดหนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหรือสพป.อ่างทองชั้นอนุบาลได้คนละ 1,700 บาทต่อปีชั้นประถมได้ 1,900 บาทต่อปี แต่ปีนี้ผู้ปกครองกลุ่มชาติพันธุ์ทราบถึงโอกาสทางการศึกษาจึงส่งลูกหลานมาเรียนเพิ่มอีก 72 คนซึ่งการรับเด็กเข้าเรียนนางกัลยายืนยันว่าได้ทำตามระเบียบยื่นขอนักเรียนรหัส G หรือนักเรียนที่ยังไม่มีบัตรประชาชนคนไทยโดยทำบันทึกจากผู้ปกครองทุกคนแต่สพป.อ่างทองกลับแจ้งความจับและตอนนี้เด็กทุกคนถูกตัดโอกาสทางการศึกษาแล้ว ด้านเลขาธิการสภาทนายความบอกว่ามีคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีลักษณะคล้ายกันอยู่ซึ่งเป็นแนวทางช่วยเหลือผู้ต้องหาในคดีรวมถึงการนำเด็กนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาเบื้องต้นการกระทำของอดีตผอ.โรงเรียนไทยรัฐไม่ตรงกับข้อหาที่ถูกแจ้งความ
63 ก็คือนำบุคคลต่างด้าวเข้าเมือง 64 ก็คือให้พำนัก นะฮะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการนำบุคคลต่างด้าวเนี่ยเข้าเมืองเนี่ยฮะจากการสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นเนี่ยนะครับปรากฏว่า ท่านไม่ได้เป็นคนนำเข้ามานะฮะแต่ผู้ปกครองซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยจากการสอบข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยนำมา ให้ศึกษาเล่าเรียนในประเทศไทย ให้ศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนของท่านผอ.เนี่ย
จากกรณีที่เกิดขึ้นศิวนุชสร้อยทองมีความกังวลว่าการผลักดันเด็กไร้สัญชาติออกนอกราชอาณาจักรและขาดโอกาสทางการศึกษาไทยกำลังละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กองค์การกองทุนเด็กระหว่างประเทศของสหประชาชาติหรือยูนิเซฟและขัดต่อกฎหมายสิทธิเด็กเยาวชนและบุคคลในครอบครัวอาจทำให้ถูกแซงชันจากกลุ่มประเทศในภาคีสัญญา
คือต้องยอมรับว่าตอนนี้สิทธิเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของโลกนะใครละเมิดปุ๊บเนี่ยการโดนบอยคอตเกิดขึ้นเลย บอยคอตก็คือสินค้าที่เราจะส่งเนี่ยค่ะบางทีเขาก็ไม่เอาอะค่ะ คือเรื่องนี้ตอนนี้ข่าวมันยังอยู่ในประเทศไทยนะแต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวก็จะมีการรายงานตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กหรือจะมีรายงานสิทธิมนุษยชนระดับโลกที่ประเทศไทยต้องตอบ UPR ค่ะคือตอนนี้ต้องยับยั้งไม่ให้เกิดเหตุนั้นนะ แกกำลังจะจัดคือโรงเรียนนี้จริงมันเป็น
หลังเกิดปัญหาตอนนี้ผู้อำนวยการกัญญาถูกคำสั่งให้เซ็นย้ายตัวเองออกไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนขนาดเล็กในอำเภอเมืองอ่างทองและถูกตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงโดยสภาทนายความส่งทีมงานเข้าช่วยเหลือเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกกรณีแล้ว
ผู้ชมครับไทย PBS ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังนะฮะแม้แต่ว่าเด็กชายขอบเองนะฮะหากว่าคุณได้ยินเขาว่าชายขอบบางทีเขาอยู่ตามริมชายแดนบ้างหรือบางทีมันเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อะไรแบบนี้ฮะดังนั้นการศึกษาสำคัญอย่างมากครับวันนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งวงเผื่อว่าวันหนึ่งนะฮะผู้สื่อข่าวต่างประเทศครับ รายการนี้ครับเราให้ความสำคัญกับเด็กไร้สัญชาติเด็กชายขอบและจะเพิ่มการศึกษาให้กับพวกเขาได้อย่างไรด้วยนะครับ
ย้ำว่าทุกท่านต้องเท่าเทียมกันคุณผู้ชมค่ะวันนี้ 5 ท่านมาหาทางออกบนเวทีด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 6 คุณกัลยาทาสมค่ะ ท่านที่ 2 ค่ะคุณรักศิษย์เก่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 6 จังหวัดอ่างทองค่ะ ท่านที่ 3 ค่ะท่านศิวนิชสร้อยทองค่ะหัวหน้าคลินิกกฎหมายมูลนิธิกระจกเงาค่ะ ท่านที่ 4 ค่ะคุณกวีเจริญเศรษฐีค่ะเป็นทนายความค่ะ และท่านที่ 5 ค่ะอาจารย์วิรศักดิ์โชติวานิชค่ะอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศกรรมการประชาสัมพันธ์และรองเลขาธิการสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
สวัสดีนะครับ
เริ่มแรกเลยขออนุญาตเกริ่นกับทางท่านอดีตผู้อำนวยการก่อนเรื่องนี้ความจริงเป็นข่าวโด่งดังมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่วันนี้เราจะมาขยายกันหน่อยว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นขั้นตอนในการรับเด็กนักเรียนไร้สัญชาติเข้ามามีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงขั้นตอนในการรับเด็กนะคะก็ปฏิบัติตามระเบียบนะคะระเบียบของ การรับนักเรียน ว่าด้วยหลักฐาน เอกสารนะคะในการรับนักเรียนพุทธศักราช 2548 ก็ประกอบด้วยหลักฐานอะไรบ้างก็ตั้งแต่เหมือน การเข้าเรียนของเรานะคะในครั้งแรกก็มี ทะเบียนบ้านมีบัตรประชาชนมีใบเกิดมีอะไร แต่ว่าเด็กเหล่านี้คือเป็นเด็กที่อยู่ตามชายขอบ
อืม
จะไม่มีเอกสารทะเบียนราษฎร์อะไรเด็กก็จะใช้ ข้อที่5ในระเบียบของการรับนักเรียนนะคะก็คือใช้แบบบันทึกประวัติทะเบียนบุคคลแล้วก็ แนบ แบบบันทึกประวัติทะเบียนบุคคลเนี่ยเราก็จะสอบถามข้อมูลจากผู้ปกครองจากเด็กจากคนที่นำพาเด็กมาพาเด็กมาเพื่อที่จะมาสมัครเรียนนะคะแล้วก็ทำการบันทึกลงไปในระบบ DMC นะคะแล้วก็จะรอการอนุมัติรหัส G code จาก สำนักงานเขตพื้นที่ค่ะ
ครับถามแบบตรงไปตรงมานะท่าน ผู้อำนวยการฮะ
ค่ะ
ว่าเจตนาของท่านเลยเนี่ยที่พูดถึงเรื่องของเด็กชายขอบ
ค่ะ
คือเราเองจุดประสงค์เนี่ยคือว่าต้องการที่จะมอบการศึกษากับพวกเขา
ใช่ค่ะ
ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อนาคตต่อไปถ้าเกิดว่าเขามีการศึกษาแล้วมันจะมีผลดีตามมายังไงฮะ
ค่ะก็ถ้าพูดถึงเด็กชายขอบเนาะก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นคน ในจังหวัดเชียงรายแล้วเป็นเด็กชายขอบเหมือนกันและเป็นเด็กที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเงี้ย มาตลอดก็คือเราเรียนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราก็เป็นเด็กที่ ยากจนนะคะแล้วก็เราก็จะได้รับโอกาสคือได้รับทุนการศึกษาตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมถึงปริญญาตรีเลย
อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วก็ เรามองเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็น สิ่งที่จะสามารถมอบโอกาสและส่งต่อโอกาสให้กับ เด็กๆเหล่านั้นได้ซึ่งประเทศของเขาเนี่ยมันก็เป็นประเทศที่ลำบากเหมือนเราย้อนไป30ปี40ปีของบ้านเราเมื่อย้อนไปเนาะมันก็ลำบากที่จะเขาจะเดินทางไปศึกษาในประเทศของเขาเนี่ยมันไกลแล้วก็มัน
อืม
เด็กที่ชายขอบเนี่ยเอาง่ายๆคือเป็นเด็กยากจนและเด็กที่ พ่อแม่ก็ไม่มีความรู้ว่าจะส่งเด็กไปเรียนยังไงพอเขาทราบถึงโอกาสตรงเนี้ยก็เลยส่งลูกของเขาอะเข้ามาเรียนกับโรงเรียนเราอะค่ะเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ย เป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพที่จะให้การศึกษาเขาอะค่ะ
อืม อ๋อคือว่า สมัยก่อนเนี่ยเรามีประสบการณ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ห่างไกลมาแล้ว
ใช่ค่ะและ
วันหนึ่งมีโอกาสเลยตั้งมั่นว่าสักวันหนึ่ง หากว่า ช่วยเขาได้ตามขั้นตอนระเบียบกฎหมาย
ใช่ค่ะ
ก็จะช่วยเขา
ใช่ค่ะ
แล้วนี่พอช่วยไปแล้วฮะเกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้นเหรอครับหรือยังไงฮะ
ไม่ได้เกิดความเข้าใจผิดนะคะไอการที่เราช่วยเด็กเนี่ยเราก็ปฏิบัติตามขั้นตอนโดย
อืม
ยึดอันที่หนึ่งก็คือปริญญาสากลนะคะ
อืม
ว่าด้วยการให้การศึกษาเด็กเนาะสิทธิเด็กอนุสัญญาสิทธิเด็กพรบการศึกษาแห่งชาติแล้วก็
อืม
Education for All นะคะที่เราจะจัดให้เด็กเนี่ยมันก็ทำตามระเบียบ เหล่านี้โดยมีมติ
ครับ
คณะรัฐมนตรีรับรองแล้วก็มีคู่มือและแนวปฏิบัติในการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่ไม่มีเอกสารทะเบียนราษฎร์แล้วก็ไม่มีสัญชาติไทย
ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยเป็นคนจัดทำแนวปฏิบัติตรงนั้นแล้วเราก็ปฏิบัติตามตรงระเบียบตัวนั้นนะคะ
ค่ะคือทางท่านอดีตผู้อำนวยการยืนยันว่าทำตามแบบแผนหมดทำตามเรื่องของระเบียบด้วยและที่สำคัญ
อืม
keyword คือให้โอกาสทางด้านการศึกษาสำหรับเด็กๆด้วยคุณลักษณ์นั่งอยู่ข้างๆท่านอดีตผู้อำนวยการเห็นบอกว่าเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันที่เคยได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการเล่าเรียนสิทธิ์เก่าสะท้อนปัญหานี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
คือต้องย้อนกลับไปเมื่อ 3-40 ปีที่แล้ว สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าที่นี่นะครับชื่อเต็มๆก็คือ วัดสระแก้ว
ค่ะ
รับเลี้ยง เด็กกำพร้าและยากจน คือหลวงพ่อฉบับขันติโกเนี่ยท่านเปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกชนเผ่า ในอดีตเนี่ยตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่ ที่วัดสระแก้ว ได้มาศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 6 เนี่ย
อืม
ก็คือมีชนเผ่าเข้ามา
อืม
รุ่นเดียวกันเมื่อปี 2523 ผมมาเรียนป.1 ที่นี่เรียนจนจบ มหาลัย
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่เล็กจนโตเพื่อนผมจะมีทุกชนเผ่า
ครับ
คือไม่มีการปิดกั้นบางคนเนี่ย แม้แต่เป็นคนไทยเนี่ยเหมือนในละครนะครับไม่มี อะไรเลยนอกจาก
ไม่มีเอกสารเลย
ไม่มีครับ มีน้องคนหนึ่งแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่
อืม ครับ
แล้วก็อยู่ ในชุมชนเดียวกันนี่แหละคือน้องเนี่ย ถูกใส่มาในตะกร้า
โอ้
ไม่มีแม้กระทั่งใบเกิดนะครับ
อืม
อืม
อันนี้คือคนไทยแต่หลวงพ่อฉบับนะครับท่านก็รับเลี้ยงแล้วถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยได้พึ่งใบบุญแล้วก็มีเด็กที่จบจากที่เนี่ยแล้วได้ดิบได้ดีเนี่ยมากมายทั้งชนเผ่าทั้งคนไทย
อืม
ทำให้เราสะท้อนไปถึงว่าทุกชนชั้นน่ะ ไม่มีการปิดกั้นเรื่องการศึกษาครับ
ครับครับวันนี้เนี่ยจะเรียกว่าคุณรังนี่เป็นอดีตของนักเรียน
ใช่ครับผม
โรงเรียนนี้เมื่อก่อนนี่คือมันเป็นวัดมาก่อน
ในอดีตเนี่ยทุกคนจะมาพึ่งใบบุญที่วัดสระแก้วนะครับจะมีมูลนิธิวัดสระแก้ว
ครับ ครับ
แล้วผมเนี่ยได้มีโอกาสคือผมกับพี่น้องที่มาเนี่ย ก็เหมือนกับน้องๆที่มีปัญหาอยู่ณตอนนี้นะครับ
ครับครับ
ก็คือว่าทุกคนเนี่ย มีการบอกปากต่อปากอย่างผมเนี่ยมาในฐานะเด็กกำพร้าและยากจนพ่อ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แม่แยกทางผมมาจากจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
นะครับก็คือคนแถวบ้านเนี่ยส่งลูกมาเรียนที่นี่
อืม
และเราเนี่ยผมเนี่ยมีพี่น้อง8คน ทุกคนก็ยากไร้เหมือนกันพ่อแม่แยกทางไปคนละทิศละทางเราก็ไม่มีการศึกษา
ครับ อืม
คนข้างบ้านก็บอกว่าทำไมไม่เอาลูกไปอยู่ที่วัดสระแก้ว
ฮะ
อืม
เขารับเลี้ยง นะครับรับเลี้ยงทุกคนแต่เมื่อก่อนนี้จะมีแต่เด็กชายล้วนๆ นะครับผมก็มากับพี่ชายและน้องชาย
อืม ครับ
ก็มาได้การศึกษาที่นี่ จนเรียนจบนะครับจนออกไปประกอบอาชีพได้
ค่ะ
คุณรักรู้สึกยังไงที่ท่านอดีตผู้อำนวยการรวมถึงคณาจารย์เขาก็โดนกล่าวหา
คือต้องบอกก่อนว่าศิษย์เก่าทุกคนนะครับ
รู้สึกยังไงฮะ
ทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปช่วยน้องๆเนี่ยทุกปี
อืม
ครับ
เรามีการกลับไปทอดผ้าป่าเพื่อการศึก้ษา
โอ
แล้วเราก็มี ทุกคนที่จบไปแล้วเนี่ยบางคนเป็นใหญ่เป็นโตเป็นนายพลนายพันนะครับแล้วก็มีท่านด็อกเตอร์ ที่จบมาจากที่นี่ได้ นักเรียนดีเด่นของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา6อย่างเช่น
ค่ะ
ขอเอ่ยนามได้ไหมฮะ
ฮะ
คุณด็อกเตอร์ประหยัด นะฮะนนทศิลป์ท่านก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่แล้วก็คุณเสมาสมบูรณ์หรือคุณชยามิชัยเรียนรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
จบมาด้วยกันจบมาจากโรงเรียนไทยรัฐ
ครับ ครับ
อ้อ
แล้วก็ไปต่อมัธยมซึ่งหลวงพ่อก็ส่งต่อไปอีก
ค่ะ
อืม
ท่านจะส่งจนกว่าเราจะเรียนไม่ไหว
อืม
นะครับแล้วเด็กทุกคนเนี่ยเด็กชนเผ่าเนี่ยเรียนเก่งมาก
ครับ
ค่ะ
เพื่อนผมเนี่ย ถ้าบอก นามสกุลเนี่ยผมจะรู้เลยว่าเป็นชนเผ่าไหน
เอาแบบนี้คุณลักษณ์อยากจะบอกอะไรกับสังคมที่ตอนนี้มีการตั้งข้อกล่าวหาคณะครูรวมถึงอดีตท่านผอ.ด้วยค่ะ
อืม
คือท่านผอ.นะครับผอ.กัลยาเนี่ย ท่านเพิ่งย้ายมาเมื่อปี 2565 พวกผมในนามศิษย์เก่าเนี่ยก็กลับมาดูแล
ครับ
กลับมาทอดผ้าป่ากลับมาช่วยเหลือ มาติดน้ำติดไฟติดกล้องวงจรปิดให้มีติดพัดลมตู้น้ำอุปกรณ์กีฬาเราดูเจตนาของท่านเนี่ย
อืม อืม
100% นะครับว่าท่านเป็นคนที่มีจิตใจดี
ครับ
ไม่มีแนวทางที่เกี่ยวกับว่าการค้ามนุษย์หรือว่านำเด็กเข้ามาโดยพละการอะไรแบบนี้
ครับคือบอกว่าผมไม่ได้รู้จักท่านผอเป็นการส่วนตัวเลยนะไม่ได้มาฟอกอะไรเขาฮะแต่จะถามคุณลักษณ์เนี่ยในอดีตเคยเป็นนักเรียนที่นี่มาก่อนนะ
ครับผม
พอมันเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนแห่งนี้มีชื่อเสียงในการที่จะดูแลเด็กไร้สัญชาติ
ใช่ครับ
อยู่ชายขอบให้โอกาส
ใช่ครับ
ก็เลยมุ่งหน้าที่จะนี่ตั้งเป้าละ ว่าจะต้องมาศึกษาที่แห่งนี้เพราะว่าจะผลักดันให้เขามีอนาคตที่ดีขึ้นได้
ใช่ครับผม
พ่อแม่เขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันยิ่งถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
เออ
อ่ะ คราวนี้มาคุยเรื่องของสิทธิของเด็ก
ครับ
ความจริงเด็กอยู่ในประเทศไทยมีสิทธิในการเรียนมากน้อยขนาดไหน ถึงแม้จะไม่มีสัญชาติไทยอ่ะคุณศิวนุช
ก็จริงๆเรื่องสิทธิในการศึกษาเนี่ยมันเป็น education for all แล้วก็เป็นหลักสากลนะคะ จริงๆประเทศไทยก็ไม่เคยปฏิเสธเรื่องนี้เลยนะ
อืม
กฎหมายนโยบายตั้งแต่รัฐธรรมนูญมาพรบการศึกษาแห่งชาติแล้วยิ่งเรามีพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กอะค่ะเรื่องของเด็กก็คือ the best interest of child นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด พอปี 48 เนี่ยประเทศไทยก็ทลายความสับสนก่อนปี 48 เนี่ยมีความสับสนนะคะว่าเด็กไม่มีเอกสารการเข้าเมืองที่ถูกต้องอะผิดไหม
ครับ
ค่ะ
ครูให้การศึกษาได้ไหมมีค่าหัวการศึกษาได้ไหมแต่หลังมีมติครม. 7 กรกฎาคม 2548 เนี่ยปัญหานี้หมดไปเลยนะคะแล้วก็กระทรวงศึกษาเองก็ร่วมกับหลายหน่วยงานเนี่ยทำคู่มือแนวปฏิบัติในการรับเด็กที่มี ปัญหาทางทะเบียนราษฎรก็คือยังพิสูจน์สถานะ 100% ไม่ได้เนี่ยให้เรียนแล้วก็ให้ค่าหัวการศึกษาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อันนั้นจริงๆแล้วประเทศไทยไม่เคยปฏิเสธสิทธิในการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็ก
อืม
คือเรื่องสำคัญประเด็นวันนี้มันเป็นเรื่องของสิทธิเด็ก
อืม
และสิทธิในการศึกษาพอเราพูดถึงเด็กเนี่ยเราก็ต้องพูดถึงประโยชน์สูงสุดของเด็ก the best interest of child ดังนั้นการที่จะพูดถึงว่าพรบคนเข้าเมืองจะมาใหญ่โต
อืม
ถึงขนาดที่จะผลักดันคนไม่ให้เรียนหรือืมาทำร้ายคุณครูที่ดูแลเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม อืม
เรื่องนี้รู้สึกว่าจะต้องทำให้สังคมเข้าใจเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าอะไรที่มันใหญ่กว่ากัน
เออ
นอกจากนั้นเนี่ยเราลืมพูดถึงสิทธิชุมชนไปหรือเปล่าคะ เมื่อกี้อย่างที่คุณครูเล่าอย่างที่คุณรักเล่าเนี่ยชุมชนป่าโมกเนี่ยค่ะเขาเองก็มีสิทธิชุมชนตามรัฐธรรมนูญที่เขาบอกว่าเขาก็จะดูแลเด็กยากลำบาก
โอ้
อย่างที่เขาเล่าก็คือ40กว่าปีมาแล้วนะคะที่นี่ทำแล้วไม่ใช่ทำโดยใครคนใดคนหนึ่งนะเป็นความคิดร่วมกันของชุมชน
ครับ ครับ
แสดงว่านี่คือสิทธิชุมชนตามรัฐธรรมนูญที่เขาประกาศตัวแล้วว่าเขาจะดูแลเด็กยากลำบากไม่ว่าเด็กเหล่านั้นจะมาจากไหนก็ตาม
เป็นมรดกสืบทอดทางความคิดเลยไหมฮะ
ใช่
ที่ถูกปลูกฝังมาหลายสิบปี
ใช่ เขาเชื่ออย่างนั้น
และยังคงเดินหน้ากันต่อและก็
จากรุ่นสู่รุ่น
รุ่นสู่รุ่นมีการกระจายบอกต่อว่านี่คือที่แห่งโอกาส
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วทำไมถึงต้องถูกกล่าวหาแบบนี้ฮะท่านหัวหน้าฮะ
ใช่ <laughs> ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความผิดพลาด
อ๋อ
แล้วเป็นความผิดพลาดที่ยังแก้ไขได้นะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ทางตำรวจเองก็ยังไม่ได้สั่งฟ้องนะ
ครับ
ค่ะเรื่องนี้ยังอยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวน
ครับ
ถ้าเรื่องนี้ค่ะทุกฝ่ายเองพยายามสร้างความเข้าใจ
อืม
มันก็จะทำให้การฟ้องคดีไม่เกิดขึ้น
ครับ
อย่าลืมนะคะว่าครูปุ๊ไม่ได้มีคนเดียวในประเทศไทยนะ
อืม
ยังมีครูอีกหลายคนที่ดูแลเด็กในประเทศไทย
ฮะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเรื่องกับครูปุ๊ก็หมายความว่าอีกหลายชุมชนในประเทศไทยก็จะหวาดกลัวการดูแลสิทธิการศึกษาของเด็ก
ครับ
แล้วต้องถามว่าอันนี้มันจะเป็นประโยชน์ที่แท้จริงกับประเทศไทยไหม
อืม
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเด็กหลายคนตอนนี้นะคะจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเนี่ยที่ถูกส่งไปอยู่เชียงรายเนี่ยปรากฏว่าก็ไปอยู่ในบ้านพักเด็ก แล้วก็รอให้ผู้ปกครองมารับ ซึ่งผู้ปกครองก็มีปัญหาหลายลักษณะที่คุณครูเล่าอะค่ะผู้ปกครองยังไม่สามารถมารับได้ด้วยหลายสาเหตุเนาะ
อืม
เด็กก็ยังไม่ได้เรียน2 เดือนแล้วอะค่ะ
ฮะ
จริงๆตอนนี้ต้องถามไปที่ทางพม.กับกระทรวงศึกษาแล้วว่าทำไมเด็กยังไม่ได้เรียน
โอ
เด็กยังไม่มีผู้ปกครองมารับเนี่ยยังไม่สามารถเสาะหาครอบครัวได้
้
ยังไม่สามารถหาครอบครัวทดแทนได้เนี่ยเด็กก็ต้องได้เรียนนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะสิทธิการศึกษามันคืออันดับหนึ่งและสิทธิเด็กคืออันดับหนึ่ง
นี่ไงเราต้องตั้งวงคุยกันจะนิดนึงนะก่อนที่จะข้ามไปที่ทนายความพอกัลยาฮะ
ใช่
ค่ะ
พอรู้สึกเสียขวัญไหมฮะ
มากค่ะ
มากเลยฮะ
ค่ะ
หมดกำลังใจไหมฮะ
หมดกำลังใจค่ะ
อืม
แต่วันนี้มีหลายคนมานั่งที่กำลังสื่อสารไปถึงผู้คนแม้แต่ว่าถ้าเกิดนักข่าวต่างชาติกำลังเห็นอยู่นะฮะว่าพอยังยืนหยัดอยู่ไหม
ยืนหยัดค่ะยืนหยัดต่อสู้เพื่อเด็กทั้งหมดแล้วก็ยังเด็กที่ ยังไม่ได้ออกมาจากบ้านพักแล้วก็มีเด็กอีก2คนที่ยังอยู่ในชุมชนการศึกษาป่าโมกซึ่งมาพร้อมกับผอ.เพื่อที่จะมาเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1แล้วตอนนี้เขากำลังถู
ค่ะ อืม
อืม
กเข้าไปตรวจสอบโดยหน่วยงานที่เรียกตัวเองว่าพม.เนี่ยค่ะว่า จะไปคุ้มครองดูแลเด็กเนี่ยแต่มันไม่ใช่เขาเข้าไปเพื่อเหมือนจะไป
อืม
สอบถามเด็กเพื่อ เหมือน126คนนะคะจะให้เป็น128คนให้เด็ก2คนนี้
ค่ะ
กลับไปภูมิลำเนาตอนนี้เราก็ได้คุยกันในเบื้องต้นว่า น่าจะมีการ ดูแลเด็ก2คนนี้ด้วย
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ผอ.ค่ะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจได้ไหมคะตอนนี้หน่วยงานทุกหน่วยงานกำลังระดมแล้วก็กำลังจะแก้ไขและช่วยเหลืออยู่ด้วยไม่ได้ช่วยเหลือเฉพาะคณะครูแต่กำลังจะช่วยเหลือเด็กๆให้ได้เรียนหนังสือด้วยต้องถามทนายความกันหน่อยค่ะคุณกวีค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ถ้าหากเราคุยเรื่องของกฎหมายเรื่องของสิทธิของเด็กที่มีสิทธิ์เรื่องของกฎหมายในการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตามอนุสัญญานะครับที่ประเทศไทยได้ลงนามไว้นะครับเป็นภาคีของสหประชาชาติและอนุสัญญาอีกหลายฉบับนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นคู่มือนะครับ
ค่ะ
เป็นคู่มือฉบับนี้นะครับเรียกว่าคู่มือและแนวปฏิบัติสำหรับการจัดการศึกษาแก่บุคคลที่ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์หรือไม่มีสัญชาติไทยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจัดทำโดยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษา กระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ค่ะคือทนายบอกว่าเล่มนี้มีอยู่นานแล้วและกฎหมายนี้ก็บังคับใช้อยู่นานแล้วรวมถึงเรื่องนี้ก็ควรจะอยู่ในกฎหมายฉบับนี้อย่างนั้นเหรอ
ซึ่งเป็นคนออก ครับ เนื่องจากหนังสือคู่มือฉบับนี้เกิดมาได้เนื่องจาก มติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2548 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเองเป็นคนยกร่างตัวนี้ขึ้นไปนะครับเพื่อขอให้ ทำร่าง เกี่ยวกับการทำหนังสือคู่มือและแนวปฏิบัติ
อืม
เล่มนี้ครับเกิดขึ้นมาตามรายละเอียดข้างในนี้เลยครับครบถ้วนครับ
ฮะ คือทราบมาว่าท่านกวีเนี่ยก็มาช่วยคดีนี้ตั้งแต่ต้นละ
ครับ
แล้วเนี่ยตั้งแต่ที่ท่านอดีตผู้อำนวยการนะฮะได้ถูกกล่าวหามา
ครับ
ท่านทนายกวีเองฮะเราเห็นช่องโหว่ช่องว่างอะไรที่สามารถจะไปแก้ต่างในเรื่องนี้ได้นอกจากหนังสือเรื่องนี้ฮะ
ครับในเบื้องต้นนะครับในข้อกฎหมายซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาไว้ เกี่ยวกับพรบคนเข้าเมืองนะครับตามมาตรา
ครับ
63 และ 64 63 เนี่ยในเรื่องของการนำพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร
ครับ
และมาตรา 64 เรื่องของการให้ที่พักพิงแก่ คนต่างด้าวนะครับ
ครับ
ก็มีแนวอยู่ว่ามันมีทางที่ว่า แนวฎีกาหนึ่งนะครับที่ปรับใช้นะครับซึ่งอธิบายหลักการว่า ในกรณีที่มีการช่วยเหลือ นะครับ ให้ความสะดวกในการนำพาคนจากนอกประเทศให้เข้ามาภายในประเทศนะครับ
อืม ครับ
โดยหลบหนีเข้ามาอาจจะเป็นช่องทางทางธรรมชาตินะครับ หรือช่องทางอื่นซึ่งไม่ใช่ด่านตม.ตรวจคนเข้าเมือง
อืม
โดยผิดกฎหมายนะครับถ้ามีพฤติการลักษณะแบบนี้ในการช่วยนำพาคนต่างด้าวเข้าจากนอกประเทศเข้ามาในประเทศลักษณะแบบนี้จะเป็นความผิด
ฮะ
ตามมาตรา 63 เรื่องของการนำพานะครับซึ่งฎีกาฉบับนี้ก็ มีในเรื่องของถ้าเราปรับในเรื่องของฎีกาซึ่งท่านผอ.เนี่ยคือท่านผอ.เนี่ยไม่ได้ช่วยเหลือนำพา คนจากนอกประเทศให้เข้ามาในประเทศนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการที่ท่านผอ.เนี่ยรับเด็กรับมอบตัวเด็กที่โรงเรียนราชพัฒนาผู้ปกครองเนี่ยจะใช้เรื่องของการพาเด็กเข้าจากนอกประเทศให้เข้ามาในประเทศและมานำส่งเอกสารส่งตัวเด็กที่โรงเรียนราชพัฒนานะครับ แล้วโรงเรียนราชพัฒนาเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สลองนะครับจังหวัดเชียงราย นะครับ แล้วก็ทาง คณะกรรมการของโรงเรียนโดยผอ.ทั้ง5ท่านนะครับที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีตามมาตรา 63 เรื่องการนำพาครับ ก็เป็นคณะที่ไปรับเด็กทั้งหมดเนี่ยครับในกลุ่มนี้นะครับจากโรงเรียนราชพัฒนามาที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
อืม
6 อ่างทองนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงจุดนี้เองซึ่งทำให้ตกเป็นจำเลยทั้ง5นะครับซึ่งความผิดฐานนำพานะครับ
โอ้ ทีนี้ที่ผมฟังท่านทนายมาหมายความว่าไง
ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองเขาต้องพามาที่จุดจุดหนึ่งก่อน
ครับ
ที่เชียงราย
ใช่ครับ
แต่ตรงนั้นคือว่าเป็นจุดผ่อนปรนหรือเป็นอะไรฮะ
เป็นโรงเรียนที่ท่านผอ.เคยเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนี้ด้วยนะครับ
อ๋ออยู่ตรงนั้นมาก่อน แล้วจึงจะให้
ใช่ครับ
ท่านคณาจารย์เนี่ยไปช่วยรับมา
ครับ
แล้วมุ่งหน้ามาเพื่อมาเรียนต่อศึกษาต่อหาอนาคตให้กับเขา
ครับ
ค่ะ
ก็ทำตามคู่มือทำตามระเบียบนั้นเลยทุกขั้นตอน
ถูกต้องครับ
คือทนายกำลังจะตีโจทย์ว่าเรื่องนี้ไม่ได้นำพาโดยเข้ามาช่องทางธรรมชาติแต่อย่างใดแต่เป็นการให้โอกาสในการเรียนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
คือมันคนละเรื่องคนละราวกัน
ใช่ครับ
ต้องตีความลักษณะแบบนี้คราวนี้พอมาดูเรื่องของข้อกฎหมายค่ะอาจารย์วีรศักดิ์ขา หลายๆคนพอรู้เรื่องนี้บอกว่าโอ้โหสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือมันคือความหวังมากๆค่ะอาจารย์คะอยากจะชวนอาจารย์วิเคราะห์เรื่องนี้ก่อนแล้วเราค่อยเจาะลึกกันลงไปอาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นั้นนะครับเราให้ความช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายแล้วก็ทางด้านอคติความนะครับโดยเฉพาะถ้าประชาชนนั้นเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
นะครับทีนี้กรณีของเรื่องนี้นั้นเนี่ยนะครับ ถามว่ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยผมมองดูว่าการให้การศึกษาของเด็กและเยาวชนนั้นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ
อืม
เพราะว่าความรู้การศึกษานั้นเนี่ยมันจะพัฒนาคน พวกเด็กๆเหล่านี้เขาเป็นคนด้อยโอกาส เขามีปัญหาเรื่องสัญชาติ
อืม
แล้วก็เขามาพึ่งใบบุญ ในแผ่นดินไทยนะครับ ท่านเคยได้ยินข่าวไหมครับว่าแผ่นดินไทยเราเนี่ยนะครับไปให้การศึกษาในเพื่อนบ้านในอาเซียน
อืม
ไปเปิดโรงเรียนให้เขาเอาหลักสูตรอะไรต่างๆแล้วการที่เขาเนี่ยเดือดร้อนมาพึ่งใบบุญในแผ่นดินเราเนี่ยแล้วเรากลับผลักไส ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าการบูรณาการทางด้านกฎหมาย ตำรวจก็ดูแลในเรื่องของตม.ในเรื่องของคนต่างด้าวในเรื่องของการเข้าเมือง กระทรวงศึกษาก็ออกคู่มือในการที่จะให้ครูปฏิบัติในการรับต่างคนต่างก็ถือกฎหมายคนละฉบับ
ครับ
ถามว่าถ้ามีการบูรณาการตำรวจเนี่ยให้มาทำความเข้าใจในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของอนุสัญญาระหว่างประเทศซึ่งมันมีกฎมันมีเกณฑ์ในเมื่อประเทศไทยเรานั้นเนี่ยไปให้สัตยาบันไปให้การรับรอง มันก็มีผลที่จะต้องเอามาปฏิบัติในแผ่นดินไทย
ฮะ
ปัญหาพวกนี้แหละครับเป็นปัญหาที่มันแก้กันไม่จบ
ครับ
มันควรที่จะให้ความรู้กับพนักงานสอบสวน นะครับไม่ใช่ให้ความรู้แก่พนักงานสอบสวนที่อยู่ในเฉพาะส่วนกลางกรุงเทพ
อืม
ค่ะ
ต้องกระจายไปให้หมด
ทั่วประเทศเลย
ต้องกระจายไปให้หมดครับทุกพื้นที่ในเมื่อตำรวจเป็นผู้ใช้กฎหมาย
อืม ครับ
คุณต้องรู้กฎหมายให้จริง
ค่ะ
ฮะ
รู้กฎหมายให้ชัด การที่คุณรู้กฎหมายเพียงท่อนเดียวแล้วคุณบอกว่าเนี่ยกระทำความผิด
อืม
แล้วไปแจ้งข้อหาเขา
อืม
แต่พอไปพูดถึงอนุสัญญาระหว่างประเทศไปพูดถึงเกี่ยวกับคู่มือของกระทรวงศึกษาคุณบอกผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสภาทนายความเรานะฮะเรามีบุคลากรที่มีความรู้ทางด้านสิทธิมนุษยชนเรามีประสบการณ์ในการต่อสู้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าในที่ที่สภาทนายความรับช่วยเหลือ ผมเรียนได้เลยครับวันนี้หนังสือของท่าน